ดึกมาอุ้ยเหี้ยแสง
เพื่อน
เหนื่อยแล้ว
zombie ยักษ์ไอสัตว์
เขียว ไหนวะกล้ามเหรอ
เออ
เออว่ะเฮียมัน เราต้องหลอยมันไหนเฮียถ้าเกิดจะสู้กับมัน
มันเป็นพื้นที่ตรงนี้ที่มีเพลงอะแปลว่าใต้ดินมีอะไรเหรอ
มาแล้ว มาแล้ว มีเฮียเนี่ยแหละ โอ้ยยันแม่
อุ้ยอุ้ยโอ้
ยันแม่มันบอกเป็นเดอะฮักเลยสัส โอ้เสียเชี่ยเชี่ยเชี่ย
โอ้ยเฮียไอเฮียหูยหูยมึง
โอ้โห
save แล้วใช่ไหม
save แล้วล่ะล่าสุดมั้ง
ตัวใหญ่ๆอะเพื่อนแม่งยังมาอีกว่าไอ้เฮียเอ้ย
เต็มไปหมดเลยเนี่ย
แป๊บนึงเพื่อนชุบมึงอยู่
โอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วงบเลยแล้ว
วิ่ง
มีวิ่งมา
ไปไปหาไอ้พวกวิลเลเจอร์เฮียนั่นให้มันช่วยกันหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ fuck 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 shit man วิ่งไปด้วย วิเลเจอร์ ทำงานได้แล้วไอ้เหี้ยบุกขนาดนี้
จริงเปิดกรงเปิดกรงมัน
ทุบกงทุบกงทุบกงแล้วทุบกงแล้ว เร็วเร็ว
อืมกูเกือบแล้วไอ้เฮียแม่ง
เอาแล้วมันโอ้ยก็อยู่ไหนวะ
เนี่ยอยู่ตรงไหนเพื่อน
ตอนตอนเช้ามันจะละลายไหม
ไม่รู้อะ
ไอ้เหี้ยมันไม่มากันวะ
มันเอออะไรอะ
ต้องล่อมันปะต้องล่อมันไปให้มันเจอได้มันมาแล้วมันมาแล้ว
กูลงมาแล้วกูลงมาแล้ว มาแล้วมาเลยมาเลยมาเลยอย่างนั้นแหละ
โอ้ย
เล่นแม่ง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 
โอ้ฟัก กระทืบแม่งดิ
เฮียเว้ย เฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮียหืมวิเลเจอร์แตกกลางอากาศเลยเฮีย
โอ้โห
ไอ้เฮีย มันสุดในคลิปก็ตอนนี้แหละ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สู้บอล
โอ้โอ้ my god
ปกป้องแผ่นดิน
ไอ้เหี้ยเรื่องมันโคตรเยอะเลย
ช่วยช่วยตีก่อนช่วยตีก่อน เพื่อน
โอ้โอ้
มันแตกแล้วเฮ้ยมาช่วยกูด้วยมาชุบกูด้วยชุบกูด้วย
มันตายแล้วมันตายแล้ว มาแล้วกูมาแล้วกดเลยชุบปะ
คลิกขวา เพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอ้ย มันตายปะมันตายปะ
มันไม่ตาย
โอ้วิ่งดิวิ่งดิวิ่ง
ทำไมไม่ตายอ่ะ
นี่กูเกือบตายอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เออ หมดอาหารหมดไอ้สัตว์ชิบหายแล้ว
เพื่อนทำไมไม่ตายเพื่อน
นั่นเดียวมันไม่ตายวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นเข้าไว้
ไอ้เหี้ยกูต้องหาสูตรแล้วเนี่ยว่าวิธีฆ่า mutant มันต้องทำไงอ่ะ
ใจเย็น
เพื่อนวิลเลเจอร์เราจะตายห่าหมดแล้วเพื่อน
เราต้อง เย้ย เรากำลังจะทำให้มันตายหายหมดไอ้เหี้ย
ใช่
มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่โอ้โหกูเห็นมึงอยู่ไกลอยู่นะ <laughs> อยู่หอคอยกลางเมือง
ใช่อยู่โอเคกูได้สูตรแล้วเพื่อน
มึงต้องทำไงวะ
เราแค่ต้องฆ่าเรื่อยๆ
โอ้ยเฮียมันน่ากลัวมากเลยไอ้เฮีย
เราต้องต่อบล็อกสี่บล็อกเหมือนตีโกเลมอะมากูเห็นแม่งแล้วกูเห็นแม่งแล้ว
กูเห็นมันแล้วกูเห็นมันแล้ว กูคอย support การยิงระยะไกลดีกว่า
นี่ไงเรามีกระบองเพชรน่าจะช่วยเราได้อยู่นิดนึง วิ่งมานี่มามึงอะ
นี่กูยิงจากระยะไกลได้ อ่าหมดแล้วไอ้เหี้ยอ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ
เราฆ่ามาได้แล้วโอ้โหเราได้
้
item ด้วยว่ะเพื่อน
กินอะไรมาวะ
ฮัก hammer
เหี้ยแต่แม่ง
เฮ้ย
เหี้ยได้อยู่
ไหนลองดูดิกับไอหมูเฮียเนี่ย
แต่ villager villager พวกกูแม่ง เราไปขา
จริง เราต้องขยายพันธุ์มันเพิ่ม
ไอ้เหี้ยมันตายอย่างฮีโร่จัดอะไอ้เหี้ย
เฮียเว้ย เฮียเว้ยเฮ้ยเฮียอื้อ
ไอ้เหี้ยโอ้โห
villager แตกกลางอากาศเลยจริง
มึงดูเนี่ยของ drop เต็มหมู่บ้านเลยเหี้ย
<laughs>
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเกาะทงเกาะทอง
มาเว้ย ของฟรีมาแล้ว
ผมดูของตัวกูนี่เต็มเลยอะ เดี๋ยวกูไปนี่ก่อนกูไปเอาของเก็บก่อนแล้วกูค่อยมาเรื่อย
<laughs>
ถือว่าเป็นการทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะในการเอาวิลเลเจอร์ไปตาย
จริง